สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านเจอกันอีกแล้วกับห้องเรียนครูปุ๋ย คุณครูสิริพรสิริโชติโรงเรียนบ้านหัวปาบ วันนี้คุณครูปุ๋ยมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วย สัตว์น่ารักมานำเสนอเด็กๆค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ประเภทของสัตว์นะคะ สัตว์ที่เราพบเห็นอยู่รอบบ้านตามป่าเขาในน้ำ สัตว์มีหลายชนิดมีรูปร่างแตกต่างกันออกไป รวมไปถึงการกิน การอยู่อาศัย สัตว์มีหลากหลายประเภทมากเลยนะคะเด็กๆ สัตว์เลี้ยงนะคะที่อาศัยอยู่ในฟาร์ม ก็ได้แก่พวกไก่แล้วก็หมูค่ะเด็กๆ สัตว์น้ำคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำและมีวงจรชีวิตอยู่ในน้ำ เช่น กุ้งหอยปูปลาม้าน้ำ ปลาหมึก เป็นต้นค่ะเด็กๆ สัตว์น้ำนะคะ ที่เด็กๆรู้จักมีอะไรบ้างคะ ติ๊กตอก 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 เช่นปลาต่างๆ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้คุณครูปุ๋ยจะพาเด็กๆมารู้จักสัตว์น้ำก็ได้แก่ โลมา ฉลาม วาฬเพชฌฆาต กินเนื้อเป็นอาหารนะคะ สัตว์บกก็ได้แก่สัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น สุนัข แมว ยีราฟ หมู ช้าง ม้า วัว เป็นต้นค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม ที่เป็นสัตว์บก มักจะมีสองขาและสี่ขา ไม่นับคนนะคะ อาศัยอยู่บนบก ส่วนใหญ่ที่เด็กๆเคยเห็น มีสัตว์อะไรบ้างคะ สิงโต เสือ จระเข้ สัตว์จำพวกนี้จะกินเนื้อเป็นอาหาร น่ากลัวใช่ไหมคะ สัตว์ปีกก็ได้แก่ ไก่ เป็ด กาบกาบกาบ ใช่ไหมคะ รู้จักกันแน่เลย เอ๊ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าในรูปมีสัตว์อะไรบ้าง ส่งคำตอบให้คุณครูปุ๋ยด้วยนะคะ สัตว์ชนิดใดที่เป็นสัตว์บก หนึ่ง สิงโต สอง หนอน ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากเลยค่ะ หมายเลขหนึ่ง สิงโต เป็นสัตว์บกนะคะ ตบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ ประโยชน์ของสัตว์ต่อมนุษย์นะคะ สัตว์สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ ก็ได้แก่พวกไก่และก็เป็ด สามารถทานไข่มันได้ด้วยนะคะ แล้วก็สัตว์ที่นำมาใช้แรงงานก็ได้แก่พวกม้า ควาย รู้จักใช่ไหมคะ เด็กๆต้องเลี้ยงสัตว์ ต้องให้ความรักความเมตตาต่อสัตว์นะคะ เลี้ยงด้วยความรักเอาใจใส่ แล้วก็ให้อาหารไม่รังแกสัตว์กันด้วยนะ วันนี้คุณครูปุ๋ยต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดตามครูปุ๋ยทาง YouTube ห้องเรียนครูปุ๋ยด้วยนะคะ หน่วยหน้าเป็นหน่วยอะไรเรามาเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ